แม่ครับ มาแล้วแม่ นั่งเฉยตัวอยู่นะ เอาครับ เนี่ย
<laughs>
นั่งเลยนั่งเฉยตัว
มาอีกแล้วเหรอยัง
เนี่ย
ฮู้แล้วฮู้แล้วว่าผู้ใดลักกองข้าว นั่นนั่งอยู่นั่นพี่น้อง ผู้ลักกองข้าวผู้ลักกองข้าวแม่สุภาพมาสองกอง นำหาทุกมื้อเลยบ่เห็นเลย ว่าแต่เห็นมื้อนี้ล่ะ พ้อแล้วตัวขโมย กำลังกินข้าวปุ้นอยู่นั่นน่ะ
ความหลักฐานสิ
เออพร้อมหลักฐานเลยแม่ง อีหลีว่ะ พร้อมหลักฐานเลย <laughs> โพดโพบักโมบักแตง
ด้วย
ครับ
ส่งแขกแม่ตุ้ยส่งแขก
ไปทำงานจะได้ดีกว่าไหมฮะ
ผักมันเอาบ่ล่ะผักอ่ะ มันทำไมไม่เอาผักอ่ะ
ดู
ไอคิวซีมาเอาผักดิ
ครับแต่ว่า
น้ำยามันตักเอาพ่อบ่ล่ะน้ำยาหลายอยู่ดิ น้ำยามีอยู่นะ
ตักหน่อยบ่
โอ้ยเยอะเยอะ
น้ำยาจะมาเต็มหม้อหน่อย <coughs> เบิ่งหลักฐานเด้อพี่น้องเบิ่งหลักฐานเด้อ ดูหลักฐานนะจ๊ะ ว่าหันกับฝนตกเศร้าใหม่ๆค่ะพี่น้อง ฝนตกมาแต่เช้า มื้ออื่นสิได้มุงบ่
ตกยังคือตกแห้งวันตกแห้งเมื่อกี้นี่ เจ้าก็เบิ่งอยู่บ่พี่ตกแต่ว่าเครื่องชั่วโมง
หมู่14ตกแห้งคือแห้งแท้สั่น โอ
ก็เนี่ย้ เมื่อกี้นี่ อาสิไปเบิ่ง
อยู่คนละหมู่
อาสิไปเบิ่งหมู่เก่า
ขนาดบ่ไกลกันเนาะ บ่ไกลกันเด้ มื้ออื่นสิได้มุงบ่ล่ะหลังคา
โอ้ยวันศุกร์พุ่นละ
วันศุกร์
แล้วไปแล้วกันได้เฮ็ดงาน เปล่า
ฟ้าวมุงกันแดดมุงกันฝนตัว ฝนตกมาก็บ่มีหม้องอยู่พี่น้องเอ้ยหน้าบ้านก็ได้ฝนผาฝนสาดแต่ว่าคันมุงแล้วก็สิไคกว่าบ่มุงอยู่ดอกติเนาะเทิงสิทาสีหาช่างใดมาทาสีน่ะทาสีประตูทาสีหน้าบ้านสีเรือนโอ้เบิดบ่แม่นน้อยเด้เพื่อสิแล้วได้เนาะสีประตูอำนาจว่าสิเปลี่ยนสีใหม่พะนะอำนาจว่าสิเปลี่ยนสีเทาคือเรือนเจ้าของแต่ว่าข้างในให้เอาสีเก่านี่เหรอข้างนอกเอาสีใหม่ใช่ไหมสีเทา
ขายดีตัวโอ้สภาพนี่ก็
มื้ออื่นวันพระเด้อมื้ออื่นวันศีลคราวเดียวโอ้ยกินอิ่มแล้วบ่อยากนอนหลับแล้วบ่ย้านพี่น้อง
ทำไมหน้าบูดจังอ่ะ <laughs> ยิ้มบ้างสิ
<laughs> บ่แม่นนางเป็นคนหน้าจั่งซั้น
น้องคนหน้ายากสิ
เออคนหน้ายากต้องไปอยู่กับอันย่าเตี้ย <laughs> พะนะเพิ่นว่าพายุสิเข้าจักมื้อพายุจะเข้ากี่วันจะเข้ากี่วันน่ะพายุอารมณ์5 นาที6 นาทีแล้วเอาอีกประมาณ5-6 นาทีนะจ๊ะมาไปเบิ่งบักทุเรียนนำเขาติไปเลยไปเบิ่งเขาขายบักทุเรียนไปข้างนอกไปสัมภาษณ์มันดูได้กำไรมื้อละจักหมื่น
โอ้สุดยอดเลย
ว่า
แม่ค้า จะขายทุเรียน แม่ให้มาเบิ่ง ว่า เซียนแท้ปอกทุเรียน
ไม่บ่ว่าแล้วเนาะ เขาขายเขาก็ต้องปอกเป็น
ต่อลำจะมีไงวะ
สิเศร้าอยู่
เป็นอาชีพแบบเจ๊เมทุเรียนส่งนอกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหางบก่อน เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ
โอ
ง้าม
ย
ทุเรียนร้านนี้เนื้อดีนะคะ
อย่างนั้นนุ่มในอย่างนั้นสโลแกนอย่างนั้น
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกเน่าในวะ
ว้ายบ่เน่าบ่มีเน่า บ่เอาทุเรียนเน่าให้ลูกค้า
นี่ครับ บ่ธรรมดาครับไผสิคือที่ฝันว่า กนกอ่อนใช่ไหม <laughs> ปอกทุเรียนได้ครับ ยายมาถามว่าพ่ออยู่ได้อยู่บ่
ฮะ
พ่ออยู่ได้อยู่ตัว
พออยู่ได้อยู่
มาเบิ่งรถเมล์ปอแล้วคือจังคือแนวเบิ่ง
คือต้องปอกง่ายแท้ว่าติมันแม่นสุภาพปอกคือปอกยากแท้ว่าติ
ผู้ใหญ่ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะว่ามันปอกมะพร้าวไหมเอาตีนเหยียบแล้ว
ถ้าอยู่บ้าน บ่ปอกเปียกออกก่อนเลาะเอามันมีสองคมเลาะเปียกออกก่อนเลาะน้ำออกไหม
ครับ
นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุง
เรานั่งทายปลาปลาบ่ฮู้ตัวแล้วก็นั่งเว้าพื้นปลาน่ะโจรลักที่เขาปลากระเสยแล้วบ่ฮู้ นั่งกินข้าวเนี่ย
บ่
งามอี
สวยมาก
สนใจนะครับ ทักมาเลยครับ ติดต่อทางไหนนี่
ติดต่อ Facebook รถเมล์กนกออนนามวงศาเลยค่ะ
มีช่องกันอยู่ทง YouTube อยู่บ่นี่
ช่อง YouTube กะ น้องรถเมล์สายจวด
โอ้ส่องมาแห้งตัวนี้ตอนนี้ตันผู้รู้เลยตัว
ตอนนี้ตันผูแล้ว บ่มีแนวไทย ตันไว้แล้ว ตันผู้รู้บ่มีแนวไทยบ่รู้ว่าสิขายอีหยัง ขายแต่ทุเรียนหลาย
เออดีล่ะ เอาไปนอนครับพวงหมดแล้วครับภาพ
เมื่อนี้แค่300กว่าบาท
เท่าไหร่นะ
300กว่าบาท ได้บักหลาย
โอ้ยครับ โอ้บ่ธรรมดาเด้อ มืออาชีพขนาดปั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 ดเลย ปอกกันต่างกันกับแม่ดีนะ แม่แล้วว่ามันปอกมะพร้าวแม่ วายใครสิคิดสิฝันว่ากนกอ่อนสิ ปอกทุเรียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหม วาย เห็นหน้าเหลื่อมว่ามันนั่งฟ้าเทวดาอยู่เวที
กินเลยกนกอ่อนเปลี่ยนไปบ่ เอา แม่นกี่กับคุณลูก ได้ไป ได้สิ่งที่ต้องการเขาแม่
นี่ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ